เอ้าเฮ้ย ห้องดังแท้นี่ ประหลัดโดประหลัดโดแม่นบ่รถพอต้านะแม่นบ่ แม่นบ่พอต้ามาบ่ ไผมาน่ะอุ้ยย่านย่านย่าน ย่านนี่คือโจรนี่ป๊บป๊บป๊บ ป๊บเร็วเอาบ่ได้ยอมป๊บเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาบดแจ้งเด้อ สภาพพอกลายกับโจรโห
โอ้ยตากระจื้อวะนี่
โอ้ โดด
โอ้ย นี่ตากระจื้อ
หยอกอะไรเนาะ เดี๋ยวเป็นแล้วเดียว ดีเป็นน้อง อยากดีเบิ่ง กระดกกระดกอย่าง
โลกใกล้กล้องเลย
อยากไปเตียวเด็ก อยากไปเตียวเด็ก
จะเอ๋ อ้าวเฮ้ย ลิ้นผู้เดียวบ่ลูก ลิ้นผู้เดียว โอ้ยจะเหม็นงามสบายดีปะลุงไหมสบายดีตายายก่อน กลับทักทายสบายดีแพ่พี่น้องวัดสุขุสุคนเด้อเนาะ มาพบกับน้องมินนี่แม่หลักตั้งกล้องไว้ อย่าหัวเพิ่นเฮ็ดหยังผู้เดียวแต่ก็แม่เฒ่านั่งอยู่น้ำอยู่เนาะ บ่ได้ป้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวดอก อ้าวไปได้บัดนี้ เห็นได้บัดนี้ ไปใช่บัดนี้ <laughs> ไล่ <laughs> เอ้ยไหนนะแม่นี่ บ่ แม่เฮ็ดกินก่อน ที่เป็ดตามองกล้องอยู่ ไปหาเฒ่าไป หาเฒ่าไป ลิ้นในตอนเช้ากลางเว้นนะลิ้นผู้เดียวนะ เพิ่นอยากได้นะแม่ <laughs> ไปนั่งตะงอกอยู่ โดยสบายดีท่าแม่
ไปดี
<laughs> เพิ่นยืนเผาลานเพิ่น
ทำร้านน้อยทำร้านน้อย
อันพากันจอบเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังผู้เดียวเพิ่นแม่เฒ่ายืนเผาอยู่แม่รักตั้งกล้องไว้ เบิ่งไหลนะแม่ได้วันนี้นะเอามาพี่มาพี่อ่ะเล่นเล่นเล่น มาไว้
ไปลูกไป
มาหาแม่ไว้
มาแม่เด้อ
เล่นเร็วๆ เล่นได้ไหม พากันหยุดซ่องอันพอต้าก่อนเนาะพอต้าบ่อยู่ <laughs> พอต้าไปข้างนอกหลักหยุดซ่องแล้วมินนี่กับแม่นี่บ่มินนี่ หยุดซ่องพอต้าเนาะ
ชมเชยเปิดเมืองลูกชมเชย
ตบมือดูตบมือตบมือเลย
ชมเชย ชมเชยลูก
ตบมือให้ตายายเบิ่งโล
ชมเชยเด้อลูก
เป็นบ่เนาะพอต้าบ่เฮ็ดอันซ้อนนี่เป็นอยู่บ่โอ้เก่งอะลีเนาะ
เชยลูก ชมเชยเอ อ โดย
โอ้ยคนฮู้อะลีอันนี้ โอ้ยเก่งแท้ล่ะ เอ้ยไหลเนาะแม่เอาเบิ่งแม่สิมาไกลๆเด้อแล่นบ่ มาบ่
ไปลูกไป
ทำได้สีคาน <laughs> บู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 ไปแล้วบัดนี้ โอ้เก่งอะไรนี่คันใส่ล้อนี่แห้งแลนทั่วเฮือนเลย มาเลย มาได้ไปหาเฒ่า
เดี๋ยวมาพี่
กลับไปหาเฒ่าไหม
มินี่
กลับหาแม่เฒ่าไหม
มาสาวไว้
ไปเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
หันแม่เฒ่าเอิ้นน่ะไปไหม
ชมเชยเด้อมาเด้อ
อุ้ย
เดี๋ยวมา
เออเป็นไอเดี๋ยวอากาศกับมื้อวานนี่ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พดครึ้มพ้นอีกเลย
มาลงมา อย่าไปทุ
มาต่อครั้งนี้ <laughs> ไปไกลรถยันเพิ่นบายรถได้เพิ่นสีหยามไปหาหลินรถผู้เดียวเพิ่น
ไปอ่ะ
ไล่น้ำแม่แล้วมันนี่ก็เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเก่งแน่นี่ ไต่กระดอบกระแดบอยู่บ่หาแนวลินไหม
เล่นหรอก
นางลินมึงดูนางลินอ่างปะลงดู นางลินอ่างตายายอยู่มินี่ว่าได้เนาะผู้เดียวเนาะ
ลองเพลงนะลูกลองเพลง
เป็นหวัดเดี๋ยวลองหายใจทางปาก
ลองเพลง
มาเฮิน
มาเฮินมาเฮ
มาเฮิน
ิน
โอ้ย
3 บาทลูก
<laughs> 3 บาทจึงยา อันได้จามแล้วกะ อ่ะตบมือตบมือ
ตบมือนะ
ตบมือเด้อ
ตบมือลูก
ตบมือชมเชยเด้อ
ชมเชยชมเชยแปะแปะ
เบิ่งน้ำมูกก็ย่อยอยู่
ชมเชยแปะแปะชมเชยแปะแปะอ่ะลูกให้ลูก
ไข้ขึ้นตอน3 โมงเช้าไข้หวัดเมื่อวานนี้สระหัวให้รถเป็นหวัดเลย กับอากาศก็เปลี่ยนอยู่คุมื้อ
ให้ลูก เก่ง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 
แต่ก็ลงแล้วเนาะตื่นสมาอันตะมีให้กินยาแต่3 โมงแล้วก็ตื่นสมาคิงเย็นเลย
ลงเด้อลูกเด้อลงเด้อ
จ๊ะ
จับลูกลูก
ภายในแว่นนะ
ตั้งใครตั้งใครี
ก จ๊ะ
ตั้งใครลูก
จ๊ะเอ๊ะ เพิ่นเห็นเด็กในแว่นเนี่ย
เห็นตัวเองเห็นเด็กผ่อน
โอ้ยเอาเต้นแล้วบัดนี้เอาโยะโยะโยะเห็นได
ผ่อนดู เยอะๆลูกผ่อนดู
เต้นอ่างปลาลงดู
ผ่อนดูลูกผ่อนดู
เต้นอ่างตายายดู
เห็นดู
เห็นอะไรเนาะ โอ้ในนั้นบ่เต้นนะ เอาชมเชยตบมือแปะแปะ
จำเจย จำเจยจำเจย
คนขี้ดื้อกลางเว้นกะบ่อยู่ได้เช้าลิ้นอยู่เนี่ย เฒ่าเมื่อยเอามันเอาไปอันดินอยู่รถพอเฒ่าไว้ ดินอยู่รถคนใดไว้
ปักมือนะลูก
มือนะเคาะนั่นเคาะนี่ เจ็บเด้อเจ็บเด้อ มินี่เอ้ย มินี่เอ้ย
แนมลูก
โอ้เห็ดบ่หันอีกเห็ดขี้คุยถาว่า
แนมแม่ลูกแม่เอิญแนมแม่ไว้แนมแม่ไว้ไว้แนมแม่ไว้
จ๊ะ ส่องเบิ่งในแว่น <laughs> ส่องเบิ่งในแว่นอีกได้
เห็นเงา เห็นเงาตัวเอง อันนี้ฉันช่วยให้เบิ่ง
ว้าย
ลองลอง
ห้องค่ะแกเอาห้องเพลงดู
ห้องเพลงด้วยลองห้องเพลงนะ
ห้องเพลงให้พังหน่อยนะเมื่อวานนี้ไผห้องเพลงม่วนแท้เด้ มินี่เอ้ย ห้องเพลงให้พังหน่อยกว่า
เดี๋ยวต้องเจอ
ตบมือเพิ่นนะตบเปิดมือบ่ลูกเป็นได้แท้เบิ่งมือคือแดงหั่นน่ะ
ขอบเป็นปึง
ตัดภาพมีปะนี่อยู่ในล้อต้องย่อง มาเด้อมาเด้อ แล่นมาเด้อโอ้ แก่กระต่ายมานำเอ้าเหยียบกระต่ายคอหักแล้ว เอ้าเฮ้ย ถอยรถตำมันตู้แล้วหั่น เพิ่นอยากได้กระต่ายให้ก้มน้ำมันเนี่ย ไปลิบๆ ดินมันเมื่ออยู่เพื่อเพิ่นสินอนเว้นมื้อหนึ่งนอนดำเถื่อสองเถื่อหนึ่ง เห็ดรถเห็ดยนต์ไปแล้วมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ เมื่อยคานแล้วเอาใส่รถให้แล่น มาพี่มาไว้มาน้ำตายายก่อนไหม มาเด้อมาเด้อ มาน้ำปลาลุงก่อนไหม มาไว้ไว้ มาไว้ไว้เนี่ยมาเอาเนี่ย มาเด้อมาวันนี้เด้อ มาของลินเด้อ ไปไว้ มาเร็วๆมาเร็วๆไม่ปบ <laughs> ความผลหันมาไว้ไว้ เออบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ มักอะไรไปอันดินรถแม่นะ ยานเบิ้ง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  ปบเลยพี่น้อง คนที่ช่างคือดื้อแท้ฮะ เบิ้งกันนะอะไรไล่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 คนกันนะ ไล่คนกันนะเบิ้ง ไล่คนกันนะ นั่น บ่ลิ้นบ่ลิ้นบ่ลิ้น มักแท้หาบายนะเพิ่นน่ะเบิ่งแน่น้ำลายเพิ่นนะเบิ่งแน่นะเพิ่นสิปูดน้ำลายลิ้นบ่ซะเบิ่งแม่เซ็นให้ก่อนไหมแม่เซ็นให้ก่อนไหม แล่นลิบๆอยู่ คือลิงน้อยนี่ โอเค มาต่อปบไปใส่ ปบไปใส่ เบิ่งก่อนนะได้ยินว่าเสียงรถไฟมา เอ้าจืน เสียงรถไฟมานะ เอ้าเฮ้ย ห้องดังแท้นี่ประหลาดดูประหลาดดูแม่นบ่รถพอต้านะแม่นบ่ แม่นบ่พอต้ามาบ่ ไปเลยพี่น้อง <laughs> ไปได้เบิดน้ำเพื่อนนี่นะตกสลอกซอกแซกสำนี้ก็บ่ได้พอล่มยันดอก มาแม่สิเก็บตุ่นให้เฮ็ดละตุ่นในตีนน้อยนะเห็นเลย แก่มันไปนำว้าเบิ่งเบิ่งพอตาได้ยังมานะ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดูนะ <laughs> โอ้ยยันเขียวเด้ โอ้ยยันเขียวเด้ หัน มาพี่มาพี่ ไปมานะโอ้ยยันยันยัน ยันนี่คือโจรนี่ป๊บป๊บป๊บ ป๊บเร็วเอาบริยอมป๊บเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อมาเด้อมาบดแจ้งเด้อ สบายพอขายกับโจรพู
โอ้ยตา
<laughs> โอ้โดด
โอ้ย นี่ตากระจื้อนี่ ครับ
ก็แพงพอเพิ่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดี สภาพพอกับสภาพลูก หัวหยองทองป่งคือกันเลย เออสัน พอมาทากินบ่ถามพอว่าได้บ่แนวกินนะฮะ ว้าย ปบ
ล้างมือกันล้างมือกัน
ให้พอไปล้างมือก่อน
เออ
ยื้อ เพิ่นแพงพอเพิ่นได้หันเนาะ แพงหรือตีนั่นนะฮะ แพงลื่นพอนั่นนะ
เอ้า
จ้ะ
เออชิตี
บู
ชิตี
คลิปนี้ละเนระนาดแห้งเนาะมินนี่แม่พากันเปิดคลิปกับเพิ่นแต่เจ้า อันแม่หลักตั้งกล้องมาได้เพิ่นเว้าผู้เดียวหลินผู้เดียวเพิ่น
เฮ้ยรักว่าผู้เดียวอีก โอ
<laughs> ห้องเพลงเขามาม่วน
้ จะออกนอกบัน
ลิ้นกับกระต่าย
สบายแต่ก็เราไป
โอ้บันชน
สี
เบิ่งเบิ่งนะ
หันชนนี่บัน
คันได้ใส่ล้อเนาะไปทั่วทีบทั่วแดนเลยเด้ แม่นสิอยู่สิเซา
โอ้
ออกนอกบ่เอาบ่ออกไปเบิ่งแดดไปแดดมาอะไรกินนี่มืดครึ้มอยู่
โอ้
ว้า
เก่งเก่งเก่ง
ว
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ว้าว
ว้า
กินนี่ก็นั่งลิ้นในกระซ้ำเพิ่นอะไรกับแม่เฒ่า เห็นรถพออยากดิ่นแล้วเนี่ยมักคือยังในรถนะฮะตีหาบายมันนะ
หมายหยัง
บ่บายลูก จอยมาสิล่มทับ
เช็ดบาดเช็ดลมทับลมเลย
บัดไปได้นี่หาปีนผู้เดียวรถล่มทับให้สิเห็น อันนี้ยังว่าปีนบ่ได้บัดปีนได้จื้อเคยลิ้นและลิ้นเลย
แห้งอยู่ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเป็นวัดเมื่อคืนนี่ไข่ขึ้น
<laughs>
ดังกิกิ
นี่ก็ยังน้ำมูกย่อยอยู่นี่นะ
เพราะว่าบวกกับสระผมให้เพิ่นแน่
แม่น โอ้ความจื้นกลางเว้นนี่
มายังนี่ครบนี่ป้านี่
เป็นตุ่ม
ฮะ หมดดินได้นี่ นี่
<laughs> หมดหลักครบ
หมดหลักครบบาดนี่ชมไปฮู้ชมไปฮู้
เพิ่นอยากบายรถพอแล้วค่ะเฮ็ดตาหลักลอย เออ <laughs> เว้าอีกเลย
เดี๋ยวบายจ้ะ
วายบายก็ให้มันน่ะก็มาลิ้นทออันนี้แหละเพิ่นมักลิ้น
บายจ้ะ พอแล้วต้องตีแห้งน่ะ
อ่ะ
บ่ไปนะผมบ่ไปมันฮ้อนนะพุ่นน่ะ
บายพอบายพอมีแห้งเอา เบิ่งแน่รองเท้าหลักเหียนะคะพอใส่ให้แน่
เอ้ย มาโธ่
ลิ้นจนรองเท้าหลักเหียนะ
ดีแห้ง เบิ่ง
เออว่าซั่น <laughs> เออได้รองเท้าหลักเหียแล้วใส่ไว้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เกิบยังใส่บ่พอดีมักรถแล้วใส่รองเท้าเอาพอบ่เหยียบมันเปื้อนลายนะ
ดีอยู่ดองดองโอ้ยโอ้ย
<laughs> วันดีฮันดีตำแห้งหลาย ม่วนแล้วได้ลิ้นรถ
ไปใช้ไปบ่ไปนะคุณโทมัน โทมันโทมัน
นี่มักมาลิ้นทออันนี้ทอน้ำพะเฒ่าคนนี้
มีโท
เฮ็ดชบจะเบาะจะแหวะอยู่ คนขี้ดื้อมาโดดเว้น ขับรถไว้ขับรถไว้ คุณน่ะเฮ็ดขับรถเฮ็ดขับรถบุญบุญ บุญบุญไหม บุญบุญ หัวเลย
เอ้า เอ้
เฮ้ย โอ้ยยันเขียวดิยันเขียวดิ
ปลาลุงคนว่าขี้ดื้อว่ะ
ดื้อชุดๆคือลิงหน่อย
ขี้ดื้อ อ่ะนับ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 ก่อนนับก่อน
อันนี้พอพานับแล้วนะไหม
นับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8เบิ้งเบิ้งเบิ้ง8 8เออ
อยากไปแล้ว
เออโอ้
โอ้ จับก็บ่ได้เลย
ไปตบมือดู เออตบมือ
เอาตบกับบัดเดียวนะนะ
ตบมือก่อนตบมือก่อน
อ่ะตบมือดีๆลูกตบมือแปะๆตบมือแปะๆโอ้เก่งเก่งเก่งเออไปเอา
ตบมือก่อนตบมือก่อนอยากไปนะตบมือก่อน เอ อไปไปนี่เออไปไปนี่ กลับมากลับมาไปนี่
โซ่ไม่อยากได้อันนี้
กลับมาตบมือก่อน ตบมือก่อน
ตบมือแปะๆ
ตบมือตบมือ
ตบมือกัน
ตบไปเออเออไปไปนี่เออ
ว่าซั่น <laughs> ตบคู่บ่พอใจเนาะ ดื้ออะไร เพื่อสิหลับสินอน นอนดำเถื่อกลางเว้นกะ
ลิงน้อยเลย
กลางคืนก็ปีนอยู่เพื่อสิหลับ8 โมง 9 โมงซำผู้ใหญ่นอนเพิ่นนอนนะ นอนดึก
โอ้จะไปนอนแรงแห้งกระเต็ก
นอนดึกตื่นเช้าได้
เออเออ
4 โมง 3 โมง
กิน
5 โมงนี่ตื่นแล้วบ่ได้นอนแจบเลยซั่นนะ
มินนี่กินข้าวแล้ว มินนี่กินข้าวแล้วบ่
กินหน่อยหนึ่ง
ว้ายกินน้อยนึงว่ะ
กินกับไข่คือเก่า
ยาแล้วบ่ข้าวผงนะบ่กินนะบ่
โอ้ยแห้งแกแล้วมันแล้วเราบ่อยากขนาดป้อนไข่อันแดงใส่น้ำนี่ยังอยากบ้วนออกคันไข่ขาวนะกินเองอยู่
กินบ่ กินบ่ อืมอืมเออเก่งเว้ยโอ
วันนี้กินกั้บปลา
เก่งเก่ง
แค่กินข้าวกินแล้วก็พ่นถิ่มคือเก่ามันก็เฮ็ดขยะออกคืออยากอ้วกนี่
หมักเห็ดบูดปูด
กับเพิ่นตันดังเนี่ยเด้เพิ่นเมาแตะเคี้ยวขมุมขมุมหายใจบ่ทันเด้บัดนี้ ลิ้นมักลิ้นหยังอยู่ในก็ลิ้นรถแม่อยู่นอกก็ลิ้นรถพ่อเอ้า
งำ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  พอยังไม่ชวนหน้าบริบีฮดผมพี่น้องเนาะ
มันหยุดอยู่
อึ้งตึงอึ้งตึง
<laughs> ว่าไปซักแม่คือกันแล้วแม่ยังบ่ได้เข้ากล้องเลยเนี่ย
พอดพอด เลียงช่วงเลียงช่วงเลียง
สภาพหลังกล้องคือยังใส่สุดนอน
วัจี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  วัจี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 
โอ้ยยิ้มงามเลยเนาะ
ตูจ้าดูตูจ้า
เอ้ยยิ้มงามแท้
ตูจ้า
ว้าว ขี้โมกกระย้อย เนี่ยมันครึ้มอยู่นี่บรรยากาศเนาะมันเป็นคือแบบ
นั่นบ่แม่นปิ้งนกใหม่แล้วจ้ะ
มัวๆสลัวอยู่ ถ้าแม่อยู่ในปิ้งให้บ่อันมะม่วงอันนั้นเนาะจักสิจับมันหรือว่าพ้นกับบ่ห้ำจักเทื่อ หมากยำๆอยู่
บ่แต่ว่ามันบ่ล้มบ่หยังมันก็จับอยู่
บ่แล้วมันอันนั้นบ่มีน้ำไปแล้วมันเหี่ยวเองมันได้ขวัญมันก็สิหล่นมันบ่ถึงกับว่าถาลมแน่นะ
เขาเจ้าน่ะบ่ให้หดใส่หมากมันเขาเจ้าให้หดใส่เงา
แต่เสียดายหมากไหม้
แต่ว่ามันสิจับอยู่ดอกมันชุ่มแทนมันใกล้น้ำตัวนี้นะ
ลูกก็แงนเพียงนั้น
มันชุ่มเด้
จังว่า
จับ
หาก เห็นว่าดกนี่บัดแล้วก็จับอยู่ประมาณพัวหนึ่งนะประมาณ2-3หมากอย่างดกสุกก็5หมากดกสุดน่ะนะ
อ๋ออย่างคือเพิ่นออกดอกนะปุ้
โอ้ยกลโพนเต็มกกเลยดอกนะ
ย งาฮัก
หวานคักถ้าได้หมากม่วงอันนี้นะว่ามันสุกนะ ม่วงอ่องร่องบ่
ดอก บัวแซ่บมันเกาะ
มันกรอบแห้งแล้วมันก็สมแห้ง
เนาะมินี่ เนาะมินี่เนาะ
มินี่ก็ได้กินข้าวกับหมกม่วงสุกแล้วปีนี้เนาะมันหวานคักแล้วก็ให้กิน กระดาษมาเกี้ยงก็ยังให้กินนะ
แห้งเด้
แต่คนขี้แขะกินให้กินหยังก็ต้องบ้วนต้องหย่ำซะก่อน
มันหยังเห็ดมือนี่ฮะ
บัดแล้วก็คายออกกินแต่น้ำมัน
มันหยังเห็ดมือนี่เบิ่งบ่ได้เป็นบ่นี่เจ้าของบ่ได้เบิ่งบ่นี่
แม่ท่วงอยู่ว่าเป็นยังมือนี่น่ะเจ็ดอ่องหล่องอยู่
วัดเก่งบ่
ฮะ
มุดเด้งดินมุดเสียดมุดสาดแล้วแหละ
กับแถวทางหลังน่ะเห็นเป็นตุ่มอยู่หมดกัด
โอ้ ผมว่าผมคนขี้ดื้อไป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 หากินข้าวไป
ให้กินหาไปบอกกินหาไป
ไปไป ไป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 หากินข้าวไป
โอเค อันนี้ก็ยาวเติบเลยฮะแดดออกเลยเด้นะ
สบายดีเด้อ สบายดีด้วยไปไปไป
สบายดีป้าลุงก่อน
จ้าสบายด
สบายดีป้าลุงตายายเด้
ีตุจ้า
อ ไว้พบกับน้องมินนี่ไหม
เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายี
โดยสบายด
ว้าย